โอ้นอนทับขาอ้ายโอ้โอ้โอ้ทับขาอ้ายหัก
กลับไปนอนหมองอื่นดี เอา เอานอนดีๆนอนดีๆ
อย่าไปทับขาอ้ายเด้อ
ขาเขา เดี๋ยวพ่อลงให้พ่อต้องยันโอ้
โอ้โตโตหูโอ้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  โอ้ขายาวๆเป็นไอละอ้วน อ้วนเจอขายาวเป็นไอละอ้วนหลบอ้วนหลบมุม ดาวบอกว่าจะช่วยพี่ๆทำความสะอาดไปเร็ว พี่ๆกำลังทำความสะอาดอยู่ ไปไปเล่นกับพี่เดือนไป ไปเล่นไหมเล่นกับพี่เดือนหรือว่าจะไปช่วยพี่ๆทำความสะอาด ว่าน ไป ไปช่วยพี่ๆทำความสะอาดไป ไปเดี๋ยวค่อยกลับมากินไป โอ้ยเอาไปนั่มย่านบ่อิ่มครับ ไปช่วยพี่ปื้มเหรอไปเลย ไปเลยโอ้ไม่ช่วยครับแสกกลางไปเลย แต่ไปเล่นกับพี่เดือนครับ ย่านพี่เดือนได้ลื่นไป เต็มที่เลยครับ เต็มที่ไปเลยครับ โอ้พี่กับย่านน้องได้เล่นน้ำเอาพี่กับหวงกองดินเอา โอ้พี่เดือนหอดหลังคาเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ย ดาวไม่มีที่จะเล่นพี่เดือนหวง เออ อ่าพี่เดือนนอนขวางไว้แล้ว เอาไงดี เดือนนอนขวางไว้แล้ว เอาขายาวหวงขาสั้น เออเออขายาวสะกิด ขายาวสะกิด เอาไงดี เอาดาวนั่งเลยอะไรนั่งเลยอู้ขายาวสะกิดน้องอู้ หนูไม่กล้าเล่นอ่ะพ่อพาหนูเล่นหน่อยพี่เดือนสะกิดหนู เออพี่เดือนสะกิดหนู เอาแล้ว เอาแล้ว งอนงอนไปไหน จะไปไหน ไปฟ้องแม่แป้งจะเอาไปเอาลูกจะมาแม่ งอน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  งอนงอนงอน พี่เดือนให้เล่นอยู่มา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  เดี๋ยวพ่อจะบอกพี่เดือนให้มาลูกมา มา เอาพี่เดือน ให้หมูเล่นน้ำแน่พี่เดือน
เอาลง เอาลง ครับไปน้องเลยน้ำเอาลง เออ เอาลงเดือนเอาลง
ให้น้องเล่นน้ำ
น้องเลยน้ำเอาลง เย็ดน้อง
เล่นน้ำกันดีๆเล่นน้ำกันดีๆ
เอาลงเอาลง
พี่กับน้องรักกันรักกันเล่นด้วยกัน
เอาลง เดี๋ยวเอาลงครับเออ เอาลงครับ
อะไรกันนอนลงเล่นนะอายดีๆ
เอาลง เอาลงกันเลยได้หลังน้องเออเออนั่นกันเขาเย็ดแห้งนะ
เลื่อนออก
เพื่อน
ออก โอ้ต้องอยู่เป็นเพื่อนใช่ไหม ถ้าไม่อยู่เป็นเพื่อนในดาวกลัวพี่ใช่ไหมเอาจริงๆแล้วกลัวเขา
เอาโอ้โห
ที่จังนึงล่ะนักเลงใส่เขา
น้องเลยน้ำน้องน้อง
พี่เดือนเบียดไปเหมือนใบเล่นพี่เดือนเบียดดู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  พี่เดือนบังเลย
เอา
อู้ตู้ตู้ตู้ดันน้อง
ไปน้องเลยน้ำเอาน้องน้องน้อง พอพอพอไปน้ำ
โอ้หน้าหงอยเลยหน้าหงอยเลย
เอาลงน้องเดี๋ยวพ่อมึงให้เดี๋ยวพ่อมึงให้
เออ เดี๋ยวพ่อให้พี่เดือนให้โอ้ตกใจลูกข่อย
เอาไปไปมึงนะ
พี่เดือนกับพ่อพี่เดือนไหน ให้น้องเล่นน้ำ
เอาแกบ่ต้องแกบ่ต้องแกพ่อมึงให้ ตีดอกบ่ตีดอกแก ให้น้องเล่นน้ำ การเกลียดแค่นี้เลย
มีมีอาการงอนงอนแล้วก็วิ่งหนีพี่เดือนนะคะไม่สนพี่เดือนก็ได้ เล่นคนเดียวก็ได้ดาวบอก
เออน้องลงน้องเล่นน้ำกันเล่นน้ำกัน เออน้องเล่นน้ำกันน้องลง เดือนเดือนให้น้องเล่นน้ำน้องลง อ่า เดี๋ยวพี่เดือนปตีดอกเดี๋ยวพ่อมึงให้เดี๋ยวพ่อมึงให้
ขายาวกับเท้าขายาวกับเท้าขาสั้นเขาเล่นกันนะคะดู ไปขึ้นไปโค้มพี่เดือนเลย ไปขึ้นไปโค้มพี่เดือนเลย
เดี๋ยวนะลงครับ น้องลงขนาดน้องลงเดี๋ยวนะลง เย็นน้องเด้อเย็นน้องเด้อ
เล่นน้ำกันดีๆ
น้องลงเดี๋ยวน้องลง น้องลงมาน้อง เดี๋ยวน้องลง นี่นี่อย่าพบน้อง น้องเล่นน้ำ
โอ้อย่าแน่งโอ้แล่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  อย่าแน่งอย่าพี่เดือนแน่ง พี่เดือนก็ห่วงเนาะ นะพี่เดือนนอนแล้วล่ะ พี่เดือนให้น้องเล่นด้วย พี่เดือนให้อ้วนเล่นด้วย
ต้องเรียนน้ำ
โอ้นอนทับขาอ้ายโอ้โอ้โอ้ทับขาอ้ายหัก
กลับไปนอนมันอื่นดี เอา เอานอนดีๆนอนดีๆ
อย่าไปทับขาอ้ายเด้อ
ขาเขา เดี๋ยวพ่อมึงให้พ่อต้องยันโอ้ ยันดิ
โอ้โตโตหูโอ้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  โอ้ขายาวๆเป็นไอละอ้วน อ้วนเจอขายาวเป็นไอละอ้วนหลบอ้วนหลบมุม อ้วนหลบมุม อ้วนหลบมุม ขายาวกับขาสั้นหยอกกัน ขาสั้นเครียดแลนหนี้ จะแลนหนี้ไปใส่ เอาเข้ามาคืนแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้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 เอาท่าสู้แล้วเอาสู้แล้ว เอา เหียนก็มีใจเด้อเหียนก็มีใจเด้อพี่เดือน เหียนก็มีใจเด้อนั่นนั่นนั่น เริ่มแล้วเริ่มกล้าสู้เขาแล้ว เริ่มกล้าสู้เขาแล้ว เอา
เดี๋ยวมาอยู่พลังเขาสิ
ขาหลังเขาเด้
เออนอนลง
เบียดเอาพิงเขาเลยเอา
เอานอนลง
พิงเออเออพิงเลยเออ เออพิงเขาเลยเออเออเออ เออนั่นพี่โบกน้องเออ พี่โบกน้องเอา
เรียกน้องแห้ง
เออพี่โบกน้องเดี๋ยวน้องก็สิโบกพี่ได้บาทนี่ เออ นั่นนั่น นั่นนั่น โอ้นี่บ้าขาเงานี่คือแม่นทวะ โอ้ขาสั่นลบ ขาสั่นลบ ขาสั่นตั้งลำ ขาสั่นตั้งลำอยู่ตอนนี้ ขาสั่นตั้งลำระวังขาหลังเขา ขาเหียนตั้งลำอยู่ เชียดแล้วแลนี้ ยันขาหลังเขา โอ้หางฟาดน้อง <laughs> ไปแล้วงอนแล้ว <laughs> ไปแล้ว ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ